อันนี้ก็เป็นด้านหน้านะครับของไปรษณีย์ อันนี้นะห้องชื่อเขาเหมือนก่ออิฐขึ้นมาเองด้วยแล้วถ่ายโล่งๆ
ก่อนจะรับชมคลิปวิดีโอจากเรานะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปวิดีโอจากเรานะครับ ไปรับชมคลิปวิดีโอกันต่อเลยครับ
ฮัลโหล วันนี้เป็นวันที่สามนะครับในพนมเปญนะครับผม วันนี้ก็ กำลัง เดินทางไปคาเฟ่ก่อนนะครับหากาแฟหาอะไรกินก่อนแล้วก็ เดี๋ยวค่อยเดินทางลุยต่อวันนี้ วันนี้ สำคัญสำคัญที่แรกก็ น่าจะไป ที่พิพิธภัณฑ์ฆ่าล้างเผ่าพันธุ์นะครับผม ซึ่งเป็นอีกจุดหนึ่งที่ถ้าใครมาพนมเปญก็ไม่ควรพลาดนะครับ ก็ไปดูประวัติศาสตร์ไปดู ความโหดร้ายในสมัยก่อนที่เกิดขึ้นนะครับเรื่องราวที่เกิดขึ้น ก็เดี๋ยวไปดูกันว่า จะเป็นยังไงนะครับครับผมตอนนี้ก็ใกล้ ถึง ร้านกาแฟนะครับผมที่ดูมาทาง Google Map นะครับก็ไม่รู้เหมือนกันหน้าตาจะเป็นยังไง เดี๋ยวไปรอดูกันนะครับ นี่ก็ เป็นบรรยากาศตอนเที่ยงๆนะครับผม ครับผมบรรยากาศในร้านนะครับ
Thank you.
นี่ครับวีรบุรุษและสุภาพสตรีที่ขาดกาแฟกันไม่ได้
ต้องมีทุกเช้า
ต้องมีทุกเช้าครับผม ก็มีเป็นพวก ขนมปังนะครับตอนเช้า
แล้วบอกห้าโมง หนึ่งสามสองพันก็พอ
เอ้ยไม่ใช่ของเราแต่หกสี่ เฮ้ยถ่ายแล้วถ่ายแล้ว มึงก็เราให้กู
อ่า อ๋อหมู่สี่
ใช่
สวัสดีครับก็หลังออกจากร้านคาเฟ่นะครับกินกาแฟกาแฟกันเรียบร้อยแล้วนะครับก็ กาแฟร้านกาแฟของเราอยู่ใกล้กับอ่าไปรษณีย์ของ พนมเปญนะครับซึ่งเป็นอีกที่หนึ่งจุดไฮไลท์หนึ่งที่ถ้าใครมาก็ไม่ควรพลาดเหมือนกันนะครับควรมาเดินถ่ายรูปเล่นอะไรตรงบริเวณนี้ ครับผม อันนี้ก็เป็นด้านหน้านะครับของไปรษณีย์ ดูพวกอาคารอะไรพวกนี้จะแตกต่างจาก การก่อสร้างของกัมพูชานะครับ ซึ่งปัจจุบันก็น่าจะมี มีการใช้งานอยู่นะครับก็ยังทำงานกันอยู่ ด้านหน้าแต่วันนี้ถ่ายรูปค่อนข้างลำบากนิดนึงเพราะว่ารถเยอะ เอ๊ะวันนี้เหมือน กัมพูชาจะไม่เป็นใจกับเราอีกแล้ว ท้องฟ้ามืดอีกแล้วนะครับไม่รู้จะตกกี่โมง เดี๋ยวต้องรีบไปที่พิพิธภัณฑ์ฆ่าล้างเผ่าพันธุ์ก่อน ไม่งั้นน่าจะไม่สนุกวันนี้เดี๋ยวจะพลาดอะไรหลายๆอย่างเมื่อวานก็พลาดไปเยอะเลย นี่ครับด้านหน้า ของไปรษณีย์นะครับ ครับผมก็เดินทางมาถึงที่พิพิธภัณฑ์ฆ่าล้างเผ่าพันธุ์นะครับแต่ว่า
เฮ้ยทำไมต้องแช่น้ำด้วยเนี่ย ไอ้เหี้ยน้ำร้อนนี่หว่า
แต่เป็นปลานีน้ำ
ผมมีทริคเล็กๆ
เหรอ
ไอ้วาซาบุก็แท้ปะเนี้ย
มาฝากเพื่อนๆนะครับคือถ้ามาที่นี่นะครับผม
เหรอ
ผมมาช่วงเที่ยงเนี่ยตอนนี้คือเขาปิดนะครับผมเขาจะเปิดอีกทีให้เราเข้านะครับช่วงบ่ายโมงครึ่ง
อันนี้คล้ายๆสังขยาป่าวะ ตอนแรกคิดว่าต้องแบบว่าคาโบนาร่า
แต่เดี๋ยวเข้ามาเข้า
นะครับต้อง
ไหนขอชิมหน่อยนะ
เข้ามาเป็นจานเหรอเดี๋ยวเข้ามาเรียบร้อย
ยังไงก็ดูเวลาในการเดินทางที่จะมาเที่ยวที่นี่ด้วยนะครับ
ไม้เป็นจานข้าง
ก็ตอนนี้ก็เลยไม่ได้ทำอะไรครับมา
หวาน
เพื่อนแถวๆ
นั่งแถวพิพิธภัณฑ์แหละครับ
คล้าย
ก็มาดูนะครับว่ามีอะไรกินกัน
ๆรสชาติเหมือนเหมือนบ้านเราสักอย่างหนึ่งอะ
ผมก็เอาจริงๆเรียกไม่ถูกสักอย่างเลย
อะไร
เฮ้ยเหี้ยมึงทำสีหน้าดีๆนะพอยืนมองอยู่ว่าอร่อยหรือเปล่า ไอ้สัส
อันนี้ผมเคยกินมันคล้ายๆปาเต้แต่เนี้ยไม่ใช่ปาเต้นะครับแต่มันเป็นแนวแบบขนมปังฝรั่งเศสใส่หมูแล้วก็มีผัก
ปะตีนครับ
นะครับอันนี้ก็เป็นขนมปังเปล่าๆกับน้ำครีมซึ่งครีมเนี่ยไม่รู้ว่าทำจากอะไร
อืม หวานหวาน หวานหวานคล้ายๆแบบเป็นกะทิ
อ่า เดี๋ยวต้องลองชิมยังไม่ได้ชิมกันนะครับอันนี้ก็พื้นบ้านเราเลยข้าวหมูกรอบ เหมือนบ้านเราโอเคครับ เดี๋ยวกินข้าวกันก่อนนะครับ
น้ำเดียวกันแล้ว เดียวกันเดียวกันสรุปเดียวกัน ลองกินดูดิว่ามันคล้ายๆอะไร เฮ้ยมึงไม่ชิมน้ำก่อนนะมันเป็นไง
น้ำอะไร
ผมบอกกันนะเหมือนน้ำในขนมครก
เออใช่
ใช่ขนมครกเลย
ว่าทำไมเออ
กะทิเหรอถ้าอะไรงั้น
ใช่ขนมครก
คุ้นเคยอืมบอกว่ารสชาติที่คุ้นเคยแต่ว่าจำไม่ได้ว่าอะไร
น้ำ น้ำขาวๆนี้นะครับสรุปพอจุ่มไปแล้วนะครับผมไม่รู้หรอกว่ามันคือน้ำอะไรเรียกว่าอะไร นึกสภาพคือขนมครก
ข้าวปรุงรสให้หน่อยดิ
ไส้ขนมครกเลยครับ
อืม
มันคือน้ำไส้ขนมครก อร่อยอยู่ครับ
ไปลองดูครับ
หวานหวานข้าวหน้าเป็ดแล้วก็หมูครับเมนูประมาณนี้เลย
นี่แล้วขายของในตู้ยัง
นี่
แบบหมูกรอบแบบร้าน
นี่นะครับตอนนี้เป็นเป็ด
กรอบครอบครัว
อร่อยอยู่นะครับผมมาชิมกันได้ โอเคครับเพื่อนๆตอนนี้ผมก็มาถึงข้างหน้าแล้วนะครับผมพิพิธภัณฑ์ฆ่าล้างเผ่าพันธุ์นะครับตอนนี้ก็เป็นเวลาบ่ายโมงครึ่งแล้วเปิดบริการแล้วนะครับก็เดี๋ยวจะพาเข้าไปนะครับว่ามีอะไรบ้างข้างใน อันนี้เป็นประตูทางเข้าด้านหน้านะครับผมแล้วก็เดี๋ยวมีจุดจำหน่ายบัตรอยู่ข้างในนะครับ เดี๋ยวสักครู่นะครับผมรอข้ามถนนก่อน โอเค ไปได้ ด้านหน้าครับ
One French audio guide.
We scan. โอเค ก็ถ้าเกิดจะเช่าหูฟังเพื่อทราบเรื่องราว ของภายในนะครับ ก็สามารถเช่าได้นะครับ มีหลายภาษาให้ฟังนะครับ ซึ่งตรงนี้ไม่ฟรีนะครับ ค่าเช่าก็จะอยู่ที่ห้าดอลลาร์ เอเช่าเปล่า หรือไม่ต้องเช่าเนาะ มันเป็นเครื่องฟังว่าจุดเนี้ยมีอะไรแบบเล่าประวัติศาสตร์ข้างในอ่ะ มีภาษาไทย แต่ถ้าถ้าถ้าเช่านะห้าดอลลาร์ ถ้าไม่เช่าก็ไม่เป็นไร ไป ไปได้เลย
ตามประวัติคร่าวๆที่ผมรู้มานะครับ ที่นี่คือพิพิธภัณฑ์ฆ่าล้างเผ่าพันธุ์ตวลสเลงนะครับผม หรือมีชื่อเรียกสั้นๆว่า เอส ยี่สิบเอ็ด นะครับในสมัยนั้น ซึ่งเป็นคุกที่ทางเขมรแดงนะครับ ไว้จับนักโทษหรือพวกปัญญาชนต่างๆมาขังแล้วก็ทรมานและจบชีวิตลงที่นี่นะครับ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นพวกครู พระนะครับ แล้วก็ คนที่มีการศึกษาต่างๆ ทหารอะไรพวกนี้ แต่แปลกแม้กระทั่งคนที่ใส่แว่นทางเขมรแดงก็จะฆ่าทิ้งนะครับผม เดี๋ยวเรามาดูบรรยากาศ ภายในห้องขังนะครับ น่าจะเป็นห้องขังหรือห้องทรมานนะครับ อันนี้เป็นห้องแรกของตึก เอ นะครับ ซึ่งจะมีเตียงแล้วก็ เป็นรูปภาพผู้เสียชีวิตนะครับ ในเหตุการณ์นะครับผม ซึ่งเหตุการณ์ที่เนี่ยน่าจะเกิดในปีประมาณ สองพันห้าร้อยสิบแปด หรือ สองพันห้าร้อยสิบเก้า นะครับ ซึ่งจริงๆแล้วที่เนี่ยจะเป็น โรงเรียน นักเรียนมัธยมนะครับ ซึ่งทางเขมรแดงมายึดทำการ เป็นที่จองจำเป็น เป็นคุกนะครับผมไว้ขังพวกปัญญาชนต่างๆนะครับผม ซึ่ง จริงๆเหตุการณ์เนี้ยเขมรแดงน่าจะล้มล้างรัฐบาลเลนนอนนะครับผมในช่วงนั้นถ้าเอ่ยอะไรผิดต้องขออภัยไว้ด้วยนะครับ หลังจากโค่นล้มอำนาจได้แล้ว ทางเขมรแดงก็ได้ยึดอำนาจนะครับผมแล้วก็ปกครองโดยเขมรแดง ซึ่งจะส่งพวกชาวบ้านต่างๆนะครับ ออกไปจากกรุงพนมเปญนะครับ ให้ไปทำงานนะครับ ปลูกข้าวปลูกพืชนะครับ ส่วนคนที่มีวิชาความรู้เป็นนักปัญญาชนต่างๆ ก็จะถูกจับมาที่นี่เพื่อ อ่า เซ็กเค้นนะครับ เพื่อให้สารภาพนะครับผมต่างๆนะครับ แล้วก็ฆ่าทิ้งนะครับที่นี่ ซึ่งโหดร้ายมากนะครับผม ประวัติคร่าวๆนะครับ ผู้ที่ถูกคุมขังอยู่ที่นี่มีประมาณ เกือบ สองหมื่น รายนะครับ ที่ต้องมาจบชีวิตลงที่นี่ ตัวเลขอะไรเนี่ยยังไม่ชัดเจนนะครับ ซึ่งผมอาจจะกล่าวอะไรผิดต้องขออภัยด้วยนะครับผม แต่ส่วนใหญ่ก็จะถูกเป็นการช็อตไฟฟ้านะครับ แล้วก็ ถูกเฆี่ยนถูกตีนะครับผม แล้วก็จะมีเครื่องทรมานอะไรต่างๆอีกมากมายเลยครับ ที่ เห็นแล้วแบบว่า คนด้วยกันไม่น่าจะทำกันได้นะครับผม ซึ่งโอ้โห สถานที่จริงอะไรพวกนี้ก็น่ายังยังคงความน่ากลัวอยู่นะครับ จริงๆแล้วผมมาเนี่ยก็ตอนกลางวัน ซึ่งทุกคนจะดูตามภาพตามห้องเนี่ยนะครับ ก็มีแสงมีอะไรแต่พูดจริงๆว่าบรรยากาศข้างในอึมอึมครึมมากครับ แล้วก็น่ากลัวมากเลยครับ ซึ่งภายในอาคาร เอ ตรงนี้น่าจะเป็นพวกห้อง อ่า ที่มีเตียงแบบนี้เหมือนๆกัน แล้วก็มีรูปผู้เสียชีวิตนะครับ คล้ายๆกันทั้งหมด เดี๋ยวยังไงผมจะพาเดินไปดูทั้งหมดในนี้นะครับ อีกทีหนึ่ง ห้องต่อไปก็
ตรงนี้ ยังมีหัวหรือเปล่า
ทำไมเหมือนไม่มีหัวเลย ต้องขออภัยคุณผู้ชมนะครับ พวกนี้ผมอาจจะต้องเซ็นเซอร์ออกนะครับ โอเคครับ ต่อไปเป็นโซนตึก B นะครับผม ลองเข้าไปที่ตึก B กันต่อนะครับ อันนี้น่าจะเป็นรูปผู้บุคคลผู้เสียชีวิตนะครับ ในเหตุการณ์ ดังกล่าว
บางคนยังแบบเป็นอายุน้อยๆนะ
น่าสงสารนะบางคนยังเด็กอยู่เลยอะ
ใช่
ทำไมอะไม่เข้าใจเลย คนก็คนชาติเดียวกัน น่าจะถูกฝังเป็น เป็นเรื่องราวในประวัติศาสตร์นะครับ ที่ไม่ควรเกิดขึ้นอีก ไม่ว่าจะยุคไหนยุคไหนนะครับ อันนี้น่าจะเป็นเสื้อผ้า ของผู้เสียชีวิตนะครับ ในเหตุการณ์ ผมเห็นแววตาบางคนแล้วก็แบบสงสารจริงๆนะครับ เขาไม่น่าเกิดเหตุการณ์แบบนี้จริงๆ ภาพผู้หญิงคนนี้นะครับ เป็นคนเขมรเชื้อสายจีนนะครับผม เป็นอดีตภรรยา ในรัฐบาลลอนนอนนะครับผม ซึ่งอุ้มลูกน้อยไว้ในตักนะครับ ซึ่งนั่งอยู่บนเครื่องช็อตไฟฟ้านะครับ ซึ่งจุดจบของเขาก็คงไม่ต่างจากคนอื่นๆนะครับ สะเทือนใจมาก
ตรงนี้เป็นภาพเด็กน้อยนะครับทั้งหลาย ขอผ่านผ่านไปแล้วกันนะครับ สงสารจริงๆครับ มาไหมมาละ โอเคครับเดี๋ยวเราขึ้นไป ที่ชั้นสองกันต่อนะครับ ส่วนพวกอาคารเนี่ยผมว่าก็ยังเป็นคงสภาพเดิมอยู่ที่มีใหม่เข้ามาก็คือ เป็นพวกสายไฟอะไรพวกนี้ครับที่เป็น สิ่งที่เข้ามาใหม่นะครับแต่นอกนั้นก็ยังเป็น ยังคงเป็นอาคารเดิมนะครับ ทุกอย่างเข้านะครับ อันนี้เป็นชั้นสามครับ พนมเปญในปีหนึ่งพัน เก้าร้อยเจ็ดสิบเก้านะครับ โอเคครับเรามาถึงอีกอาคารหนึ่งนะครับซึ่งอยู่ในโซนด้านหลังนะครับเป็นตึก ซี นะครับนี้ อันนี้จะมีเหมือน อืมเขาเรียกอะไรอะม้วนเหล็กอะครับที่เป็นหนาม ล้อมรอบอาคารด้วยนะครับ ซึ่งเดี๋ยวเราจะเข้าไปชมกัน ห้องอะไร
ห้องขัง
ห้องที่เขาเหมือนก่ออิฐขึ้นมาเองเนี่ยแล้วขังเป็นห้องห้อง
อืม
ตรงนี้ก็เป็น
แต่ว่า
ข้างใน
คนที่อยู่ฝั่งโน้นน่าจะเป็นแบบตัวใหญ่
ไม่แล้วเขาขังยังไงเขาปิดยังไงอะ หรือก็อย่างเงี้ยแหละ
ไม่มัดไว้ไง
อ๋อ
มาร์คไว้
ไม่ได้ให้อยู่สบายเลย ก็คือมัดไว้อะแหละ
มีโซ่มัดยังไง อ๋อมีโซ่
มีโซ่มีโซ่ อันนี้ก็จากการคาดการณ์ของเพื่อนแล้วก็ผมนะครับน่าจะเป็นห้องไว้ขัง พวก คนที่ถูกจับมานะครับเห็นว่าว่ายังมีค่าแบบว่าเป็นโซ่อยู่นะครับบางจุด เป็นเหมือนอิฐที่ก่อขึ้นมาเพื่อไว้คุมขัง คนที่จับมานะครับ เพราะจริงๆนะจะเป็นห้องเปล่าๆแล้วตรงนี้ก็ถูกทุบให้มันทะลุถึงกัน นะครับ นี่นะครับภาพตัวอย่างจำลองเหตุการณ์
ที่เหมือนแบบว่าพื้นที่ไม่พอ ใช้สอยให้หมดนะ พอ ไม่ได้อะไร
ซึ่งจริงๆดูจากการก่ออิฐอะไรพวกนี้ก็เหมือนทำไว้แบบชั่วคราวแล้วก็รีบที่จะสร้างขึ้นมาเพื่อไว้ขัง คนด้วยกันนะครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวมีแนวร่วมเดี๋ยวคิดแผนอะไรออก แย่ อ๋อ
เราขึ้นไปชั้นสองกันนะครับของตึกสี่
หนูบอกแล้วว่า
ด้านแดงนี่เป็นน้
อันนี้จะเป็นไม้นะครับแต่เหมือนด้านล่างเลยก็คือ ทำเป็นช่องช่องช่องเพื่อคุมขังนะครับ
แต่ตรงนี้ยังมีประตูนะ ฝั่งนู้นนะ มีประตูนะ มีข้าง
เฮ้เข้าเปล่า
ไม่เอา
อ้าว
ก็เดินเข้าไปดิ
เป็นอีกห้องหนึ่งนะครับที่สูบสร้างขึ้นมาเพื่อเป็นโอ้โหไม่กล้าเข้าจริง
จริงอะ
อารมณ์ได้เลยไหม อย่าเลย ไม่กล้าเข้ากันครับตกลงกับเพื่อนแล้วว่าถอยดีกว่า
ออกดีกว่า
ถ้าใครมาก็อยากลองมาเดินเล่นมามามาดูเหตุการณ์จริงๆก็ได้นะครับแต่ผมไม่ไหว บรรยากาศเมื่อกี้อ่าเราไม่ได้รู้สึกลบหลู่หรืออะไรนะครับมันค่อนข้างน่ากลัวจริงๆผมยังคิดเลยว่าคนที่ถูกคุมขังเขาคง
อืม
ทั้งทรมานใจทรมานกาย
พอ ใช่
จิตใจเขาคงแย่ขนาดเราเข้าไปแวบเดียวเมื่อกี้รู้สึกไม่ดีเลยครับ โอเคครับเรามาที่ตึกสุดท้ายนะครับผม ตึกนี้อาคารค่อนข้างจะใหม่กว่าตึกที่เห็นก่อนหน้านี้นะครับ ก็เดี๋ยวเข้ามาดูกันนะครับว่า มีอะไรบ้างนะครับ อย่างแรกที่เข้ามาก็เห็นเป็น ภาพผู้เสียชีวิตนะครับในเหตุการณ์
อืมอาจจะมีเครื่องมือด้วย มันมันคือวัดส่วนสูงจริงๆเหรอ
ไหนเนี่ยเครื่องที่เขาถูก ฆ่า อันนี้อะไรอ่ะ ที่วัดส่วนสูงอ่ะ ทำไมรูปมันเยอะจังที่มีสมุดสมุดด้วย อันนี้เครื่องอะไรอ่ะ เอาคนใส่เข้าไปอ่ะแล้วก็ปิด อ๋อแล้วก็เปิดน้ำใส่ ใช่เปิดน้ำนี่ไง เอาคนใส่ไปก็เปิดน้ำใส่ อันนี้ก็เป็นอีกจุดหนึ่งนะครับที่เป็นเหมือนโลงไม้เป็นกล่องไม้นะครับ ซึ่งดูจากคาดการณ์แล้วน่าจะเอาคนลงไปนะครับแล้วก็จับมัดแขนมัดแขนทั้งสองข้าง มัดขาทั้งสองข้างอย่างนั้นแล้วก็ ใส่น้ำจนเต็มและเสียชีวิตนะครับเพราะว่าเหมือนจะมีก๊อกถ่ายน้ำออก
นี่คือหายเลย หายเลย
กลัวมากเลยครับ
โอ้ย
นี่ดูอันนี้ดิ เหมือนเอาคนใส่ไปแล้วก็น้ำใส่จนเต็มให้เสียชีวิต
นี่คืออะไร การฆ่า
อันนี้เป็น ที่ที่น่าจะเก็บอัฐิของ บุคคลผู้เสียชีวิตแล้วก็เป็นกะโหลกนะครับ เป็นกะโหลกจริงๆนะครับ เพราะว่าบางกะโหลกเนี่ยเราจะเห็นได้ชัดเลยว่ามีรอยกระสุนปืนผ่านศีรษะนะครับ ถูกยิงจากด้านบนศีรษะ เพื่อนๆดูแล้วเป็นยังไงบ้างครับก็ ลองดูนะครับ คนไทยคน ที่เป็นคนเชื้อชาติเดียวกันฆ่ากันเอง ดูมาที่นี่แล้วก็รู้สึกไม่รู้วันนี้เที่ยวเป็นยังไง รู้สึกหดหู่เหมือนกัน โอเคครับเดี๋ยวยังไง ลองติดตามชมต่อนะครับว่าเราจะไปที่ไหนกันต่อแต่คิดไว้ว่าน่าจะเป็นตลาดแถวๆนี้ รู้สึกว่าใกล้ๆก็จะเป็นตลาดรัสเซียนะครับ เดี๋ยวจะไปเดินเล่นแล้วก็ไปเดินหาของกินอะไรกันนะครับ โอเคครับ จืดถ้าไม่ใส่น้ำตาลคือจืดเลย ตอนแรกนึกว่าจะเป็นแบบน้ำจิ้มแต่มันไม่ใช่นะ
ใช่ไม่มี
อ่าลองดู
อารมณ์
ไม่อร่อยอยู่นะ
ไม่น่าเกลียด
นี่นะครับก็เป็นบรรยากาศยามเขาเรียกอะไรอ่ะ
โอเค
โพล้เพล้แดดร่มลมตกกำลังกำลังจะดีเฮ้ยนี่นี่นี่มีเครื่องเล่นอะไรด้วยเนี่ย มีงานเหรอ
น่าจะเป็น
เฮ้ยเหมือนตลาด เด็กว่ะเด็กเด็ก เด็กเด็ก baby baby
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ไว้นะครับผม อี พี หน้าเราจะไปตรงไหนกันต่อ ไปเที่ยวตรงไหนต่อ ก็อย่าลืมติดตามรับชมกันนะครับ ขอบคุณครับ